จักกะเตรียมมาอย่างดีพี่น้อง ก็สีมานี่แหละ ตัดส่วนที่มันยาวออก แล้วเราก็สิหาดินมาเพื่อ มาโอบนะพี่น้อง เราสิทำการดังฟอกดังไฟ ใส่ว่ามันสิเป็นถ่านมันสิติดบ่ แต่ตอนนี้เราสิไปพุ่นก่อนพี่น้อง พุ่นน้องร้อยยาวไปเลย ทีมงานมามอดไฟพี่น้อง จูดแล้วก็ บ่ รักษาไฟพื้นนำกันพี่น้อง จูดแล้วก็ไปเนาะ เดี๋ยวมันก็สิลามปามไปฮอด ดินดอนตอนหญ้าของคนอื่นพี่น้องเอ้ย ของอื่นมาหมดทับพี่น้อง ลูกนะแล้วก็จอน มามอด เกือบไปละเกือบไหม้ผ้าดำพี่น้อง เพราะว่ามันช่วงลมช่วง อย่างน้อยก็ยามฟืนยามไฟบนหัวหมู่ก็ยังดีเลยพี่น้อง จูดแล้วก็ไปเนาะมันก็ บ่ บ่คักปานใดนะเนาะพี่น้อง ถือไฟก็บ่ดี ซาอึ่งหมด คือแบบนี้แหละพี่น้องถ้ามีผ้ากันศอกกันแสงหรือผ้าดำก็คือสิบ่เหลือ เนาะ นี่ก็ยังไม่ลักหัวลักเงานี่พี่น้อง คือแบบนี้แหละ ก็ จะแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ไว้นั่นน่ะ ไฟจักยาจูดพี่น้องเอ้ย โอ้ ช่วงนี้ ไฟลามนี่พี่น้องเอ้ยอากาศแห้งแล้ง หาตัวคนจูดก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย จูดแล้วก็หนี เมื่อก่อนก็พอได้กินอยู่เห็ด เนื่องจากว่าเขาจูดไปนี่ก็คือสิบ่ได้กินพี่น้องเห็ดต่อเห็ดต่อหยังเนาะสิไหม้หมด คือแบบนี้แหละ งัวก็ฮอดสิบ่มีฮอดหญ้าเล็มไปเลยพี่น้อง เนาะ เกินไปคนจูดก็ กราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ยามค่ำๆลงแรงพี่น้องเอ้ยอบเตาบ่ทันแล้วท่านพี่น้องเอ้ย พอน้องสายไหมเพิ่น มาเล่นน้ำ เพิ่นมาแต่ขุดอ่าขุดมัน อาอึ่งก็อบเตาพี่น้องเอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ยนะ กินส้มเนาะ กินหมักแตงหมักถั่ว จ้ำกับปลาแดกพี่น้องเอ้ย เพิ่นชวนลงไปหนอง อบเตาบ่แล้วครับ พอได้ปลาจากตัวจากใดเมื่อปิ้งก่อนนะมีอะไรกิน เออก็บ่ได้ไปเรียกมัน อบเตาพี่น้องบ่แล้ว แต่เช้าจนสิค่ำเหลืออีกหน่อยหนึง ไปพี่น้องให้เพิ่นไปสร้างแหถ่าเดี๋ยวพวกละน้องแจ็คนะ ปากแดงหมดแล้วพี่น้อง
มือสองมือโอบ
อืม
โอบเฮือนมือเดียว
แต่เช้าค่อนค่ำเนี่ยมัดครอบครัว
เออ
จนเบื่อจนเหย่าเลย
เซ็ตบันส่งกับบ่ใส่
ไม่พลิก
อะไรหมอเฮ้ย
นั่งลงโอ้ย
นั่นอืม
แสดงหยัง
อืม
หืม
อืมอะไรเลยนั่น
ช่องมันแกที่มันได้มีติกี่ต้มลายโตเลย
ตัวได้เท่าไหร่
ห้าสิบอยู่แล้วอยู่
ประมาณห้าสิบดิสำนี่ได้
เอาสิบเลย
เสาเรือนเจ้าเท่าไหร่
สี่สิบปลาย
อืม ใครไปส่งแล้ว
ไอ้น้อยกว่านี้นะ
บอกไป อืมน้องๆคนนี้ ยิงจำใช่ไหมเนาะ ใช่ไหมเจ็บเนาะ
โอ้ยรอบหน้าพ้นจะเสียดาย
เจ้าผู้เดียวบนเรือน
ผู้เดียวเลย อันนี้
จะคนเจ้า
รอบแรกนี่บ่ได้หลายหรอกมันใหม่เบิดเบิด
เออ
อืม
เตาใหม่
แม่น
เดี๋ยวเอาเตาที่รอบนี้
เต้าที่สองผลถึงได้
ของเรารอบนี้จะได้สิบห้าศอกเหลือส่วนเขาพี่
อืม อืมรอบต่อไปเลยไล่ไล่ไปไล่ไป
รอบที่สองห่วย สี่สิบสี่สิบเลย บ่มีจุ่ม
ยังบ่เคยเฮ็ดเลย
ฮะ
เฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเห็นไปส่อง
เขาบ่เคยแล้วนะเก็บไปเนาะ
ส่องเบิ่งของเจ้าแหน่มื้อน่ะ ไป
โอ้ย
คือสิเป็นนี่ดอกว่ะ
มันบ่ขัดหูดังมันนะ
เออนั่น ฮะ
งูมัน
หัวแปวฮะมันใกล้เนาะ แนวจ้างเล็กน้อยแน่
มันเป็นผง
อันนั้นก็สิขุดลงลึกๆแน่ข่อยว่าเนาะ
ยังยังมันขุดแล้วได้อันนั้นนะ
เนาะ มันอยากต่ำพุ่นเนาะบรรจุเนาะ
โอ้ยมันนานตีดแบบนี้ฮะ
บ่
ยังบดแล้วขุด
เฮ็ดได้ให้มันติดไว้เฮ็ดนั่นนะไหม ขาคายขาหยังมาแล้วจะเอานอนเกือกนั่นแหละ นอนเกือกเพื่องก็ได้นะ
โค้งเทิงไม่เห็นเป็นจังซี่
<laughs>
เห็นจังซี่
อืม
เรือไฟเขาเจ๊เป็นจังซี่
นั่นล่ะ
เรือไฟตู้มมันตามนี่
ยังไม่ได้ขุดแล้วยังวะทางลุ่มมัน
เขาว่าจะเอาช่วงนั่นล่ะ เอาไผ่ลอยเข้าไปเนาะ
มันลอยมันบรรจุ
นั่นติดเนาะ
มันติด
เดือนหนึ่งติดบ่
สองปีมัน
<laughs> สองปี
สวัสดีพี่น้อง
พอน้องสายไหมมาสวนลงหนองพอดีเลย อบแล้วนะครับพาทีมงานลง มาตะขวัญมันบ่เจ้า
มาขวดมันใส่ลง
แล้วเลยติ
ยังไม่หนึ่ง
วันซื้อนครขึ้นเฮ็ดเวียกผู้เดียวอันยอมหาดอกกระเจียวเมื่อย
เออ
บ่ได้ไปเลย
แล้วบ่เฮือนซั่นเจ้
ยัง
มียังเห็นอีกเลย
มี วันนี้เขาไปซื้อเครื่องซะเนาะ
เดี๋ยวขวดมันก็ไปช่วยกัน
ซอยนี่แหละมาซอยคุดละหัวจะคอยเด้อ ให้เพิ่นจ้าง พวกเขาเจ้าจูดอันนั้นมาเมื่อวานนี่ไหม้หมดละหัวโอ้ลามมาแต่พวกจูดแล้วผัดบ่รักษาภัยจักแนวใด
หัวเพิ่นบ่นี่
จะพอเป็น
หัวบ่แล้วทางเพิ่นทางกลางก็ตเพิ่น
เฮ้ยได้อยู่ไม่รอดนี่เนี่ยหกสิบลัก
รักเท่าไหร่
ห้าพัน
คือสิถึกแท้
เอ้าไม่จิกไม่กุ้งไม่จิกหรอก
ร้อนสำได้ไม่แดงสำของข่อยน่ะบ่ได้บ่น
โอ้ ได้ไม่รอดบ่
ไปโยมันได้ได้กินได้หมากใหม่มัน มันก็ให้เราเลยค่ะ
มันก็สิเข้ากันอยู่บ่ ตัวเหยียบดินบ่ได้
ต้องเหยียบดินมันเข้ากันบ่ว่าเขาสิชวดเตอะใส่ตัวใด
ก้อยแบบสำปูนเนาะ เออ
แล้วต้องขุดขุดขุดแล้วเอาน้ำโบมมันเหยียบนวดใส่กัน
แบบเฮากดก้อยปูนนี่ติ
เออแบบนั้นแหละ
จังได๋เนาะ
อ๋อได้กอดที่ถีบได้
กวักเตาง่อยบ่สิซื้อหยัง
อ่าบ่อึดกระตาเนาะกระตาหญิงมันแดงได้เด้
อ่ะ
มาถึกบ่ถึกช่วงมัน
เฮ็ดมาง่ายแบบขี่จะส่งนี่บ่ได้เลยเนาะ <laughs> ส่วนเปิดใส่นี่
เออแตกแล้วเนี่ยมันมันมันมีประสบการณ์
เอาไปขุดเองนวดเองหันนั่นจากบาทนี่ก็วิทย์ดอกยังสองบาทขุดไปเลย
จอน จอนจนอยากเป็นลมสองสุดนี่เด้
แม่เหงาเลย เหงาเลยบ่เคยเมื่อยบ่เทื่อ
แต่เช้ามา พักผ่อนช่วงแดด
แต่มื้อแลงอยู่โอ้มันเย็นค่ำ
อืม
ใต้ไผ่เฮ็ดครับจูไผ่กันเลย
อืม
กินเฮ้ย
ฉันหูความเลย
อ่าสบายดีป้าลูก เอฟ ซี นะเด็กๆเบิ่งดูหาจอนเฮาน้องสบายสบายดี
สบายปลู
บ่มีแล้วนะ
ฮะเบิ่งดูให้แม่เบิ่งให้ดู
มันบ่มี
ฮะ
บ่มีขี้ดินลายนี่พี่
แม่นบ่
มันเบิ่งบ่ได้
อ้าวหูดังมันจะอึ่ง
นี่เฮานี่
ฮะ
ใช่อันนี้หูแปลมันน่ะ
เต็มตัว
แปะไว้ดินแล้ว
นั่นแหละ
ปิดไว้แล้ว
ซื้อหันละซื้อบอลเจ้าเยี่ยมหันละ หักกันเอาผ้า
นี่เนี่ยปวดเลย
เอาผ้าปูไว้อยู่เอาขี้ดินอัดไว้ คอยว่าสิเอาดินจีมาก่อเห็ดเป็นอันน่ะเป็นคอกขึ้นก่อน
โอ้ยเป็นบ้า
ฮะเห็นได้สิ
เคย
หูมันใหญ่โพด หรือปล่อยเลย
ไงแล้วแม่งติดไว
บ่มันจึงจูบบ่
มันติดไว
ส่วนออกบ่ได้นี่พุด เบิ่งดูแปลวมาหาในตีนหลังพอเสือ
เห็นไง
เออนั่นเออนั่นซื้อนั่นแหละ
อย่ามานะป้าไม่ละ
น้องๆน้องๆเล่นบ่อันนี้น่ะ
บวมหน้าไม่ก่อนนี่ฮะ
ถอกน้ำลงพุดตักน้ำลง
มาขู่
น้องจากน้องเอาหน้าลงเนี่ยมันเป็นบวมดินก่อนเนี่ย
<laughs> เออ แล้วเจือดลงมาเนาะนวดนวดจังส่วนไปใช้เนาะ
เพื่อนยังขุดตัวนี้มันดินดากแดงนี่
เออนั่นล่ะไปจัก
เด้งเก
ตักน้ำถอกลงคือพอเสือบ่อน จะลงนะน้องนะลงอยู่ดอก
ลงตรงนี้ก็ได้
ให้น้อง
ไปไว้ขุดไว้ไว้ลูก
คนละโตสองโต มือกินแรง
เอาน้ำถอกลงนี่ฮะ
อืม
ให้มันอิ่มน้ำเขาจะขุดจวดเอาเลย
อ่า
เจ้าอยู่ขุดดินดินดินมาดน้ำนี่มันก็แตกแล้วเลยนะ
เตาบ่อยากแน่นเนาะ
อืม
อืม
ที่ว่าคัน
เตานี่ก็ขุดพอดีได้สองเดือนนั่นจังแล้ว จังได้สำนี่แต่นี่ยังอบบ่รอด
แต่ว่าขุดดินเนี่ยมันอิ่มน้ำขุดขุดเดี๋ยวน้ำอีก
อ่ะเปิดเบิ่งน้องแจ่มมันได้ น
ลงหีนองลงไปได้หนอง
่ เปิดใส่
ลูกก็มองอ่ะ
เออ นี่โจมใส่ไปเลย
ไปสอนได้ปลาป่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใช่ฮะเอาไหม
เอามามาแจ็ค แจ่ม
งุ้มไปเลยงุ้มไป
ไปไป
ไปตรงน้ำเลยนะ
ไปช้างแห่ท่าไหม
บ่ได้
แห่แต่มื่อนั้น
แจ่มร้อย
ง่ายๆนะบอกให้เบิ่งมาหา
บ่มีเฮ
ของเราก็ประทันในเมื่อครับ เราก็ไม่ได้มาเฮา เฮาลากขึ้นแล้ว
เจ้า
ไปช้างแห่ท่าแจ๊กกันเนี่ยเนี่ยต้นไปก็ เท่ากันใส่ไหมใส่ไหมกับพุทธศิลป์ดื้อเท่ากันเนาะ
เบิ่งไอ้แจ่มมากูยบ่ได้ย่านกับรถคันตกอ้วนะกูเลยเนาะ
<laughs>
คอยละเมื่อยน้ำขาวนี่อกอ่างเลย
มีแววแต่น้อยพี่น้องบ่หาบอก มาเกลือไก่เลยไปเด้อเขาลงน้องเลยไปส่งกับบ่ใส่ฮะไปไปบ่ไปบ่ ลงน้องหาปลาไป น่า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 จักลิ้นไก่พี่น้องเกลือเด้อ ลูกสาวเกลือให้ละไก่กะ
ใส่เกลืออะไร
เกลือเรียบร้อยลูกสาวเกลือให้เรียบร้อย
เกลือได้ไดเกลือน่ะนะมันจะไปอิ่มบ่
อ่ะบ่จักแล้วเพิ่นเกลือให้แล้วลูกสาวเจ้าเกลือให้เลย
มันหมดนะบ่หำครับ
เอาเข้า เตาหยักพี่น้องเอ้ย ที่เช้าฮอดค่ำ บ่แล้วสองมื้อ คาดว่าจังสิแล้วนี่เบิ่งโพดโพ สิได้จักสอบพี่น้องมาลุ้นเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้ อืมสิได้ทานบ่เหลือสิได้หยังอ่ะ เนี่ย เหลือหน่อยหนึงพี่น้อง เหลือบ่หลาย เอาสิไปควงแหก่อน แล้วอยู่แล้ว ไปไปเบิ่ง พอใช้ไม้ควงแหก่อนพี่น้อง เพิ่นอยากให้ลงน้ำบ่อยากลงน้ำบ่ได้ บ่มักลงน้ำพี่น้อง สิไปน้ำบ่จอนหรือสิมื้อกัน
ไปแล้วจะอบแล้วแหละหน่อยแล้วก็จะเมื่อฮะนั่น
บ่อบก็อย่าสิอบดอกมาดินไว้มาดินไว้สิอบดอก ขุดๆดินไว้ให้หน่อยนึงแล้วก็เมื่อ น้ำก็สิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ปลาซิวยิบๆยิบๆอยู่ ปลาใหญ่จักมีหรือบ่น้อง พอใช่ไหม ลงกับ เด็กๆ ผู้พุทธศิลป์ก็ลงเหลือแต่น้องลอยอย่าลงได้ลอย อย่ากวน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเลยบ่ กดแม่
ใส่น้ำใส่เด้อคือว่ามาใส่
ไปยัง ไปยังบ่ เปิดหัวใจ
กวนหลายน้ำสิคุณให้พอ ให้พอจอยเฮ็ด เบิ่ง ผู้
ระดับ
จับมาลอยอ่า
ระดับอาเซียนหาป่า
เราสีมือเลยผู้ น้องลอยย่านบ่ จับมาเลย บ่นะให้พ่อเฮ็ดพ่อจอยเฮ็ดผู้เดียว เอ้ยยาย จ้ะ กินข้าวน้ำบ่ให้เมียหนึ่งข้าวทะ มากินเฮือนปะ อย่าลงเด้อลอยเด้อตกเด้อ ค่อยๆไปทางพุ่นแจ็คไปแบบนี้ ไปไปไหนไปพุ่นบ่เออเจ้า ให้พ่อจอยควงนั่นเจ้าก็ค่อยย่างเขาทำลืบนี้เออคอย คอยเอามือเขาเอาเอานะเขาคอยแง่ๆให้พ่อจอย พุ่นมันลอยไปทางหลังแล้วเขา จอย ควงกวมพุดเจ้าว่าอยู่น้ำพุดนะควงกวมพุดเลย บ่ย่านน้ำพุดบ่เก่งนี่น้อยนะก็ได้ โอ้ ควงบนเก่าอีกเนาะกลับไปกลับมาเนาะ วีซ่าเนาะ ยันมาควงบนใหม่ มาเช็คหัว <laughs> โอ้ น้องแจ่มกับน้องแซ่ไหม โอ้ลากแหอีกได้เจ้า โอ้ ยังสิได้กินหลายอยู่แบบนี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้ยำมาแจ็คเพิ่นน่ะ โซเลกัน น้องร้อยเลยอยู่เทิง โอ้ เป็นได้แจ็คมิดอิมซิม มาพุดบ่มาพุดเก่งๆน้ำเลิกบ่พุด ได้เสย ตัวที่สองพี่น้องผมบึ้มไปเลย ปลาหัวใหญ่ติ บ่ค่อยมีปลาอื่น ปลาดุกปลาคอบ่เห็นเลยปลาธรรมชาติ ทางนั้นแห้งแน่นอน <laughs> พุด โอ้ เก่งเลยพุด ขึ้นขึ้นยันปิงเด้อย่านบ่ปิงฮะ
ยะ
อ้าวปิงได้ขึ้นมาได้ ย่านได้ ตัวเด็กๆกัน
ปิ้งไงเด้อ
ปิงใหญ่เด้อลอยว่าปิงใหญ่
อะไรปิ้งไง หัวจาน แม่ไม่จำเดี๋ยวกูไล่ให้ ช่วยแก้
ลากขึ้นมาดีๆจับจับมัน
ไปน้ำ
เอาขึ้นมาทั้งพี่ พอแล้วพอแล้วบรินฮะเอาขึ้น เออ
ลงมาแม่
แฮเจ้าดิมาสิเก็บไว้นี่ ล้างขึ้นโอเค อ่าล้างดีนึกว่ากี่ตมอ่ะ เอาลงไปล้างมัน อืมอืมมา ขึ้นมาขึ้นมายันปิงเด้อ คอยคำลงแรงอ่ะพี่น้อง ได้อยู่สามตัว
เฮาบ่พอ
ฮะ
เฮเฮาหรอวะ